แต่เพื่อนนี่ซีเรียสนะ ถ้ามันเกิดแบบนั้นขึ้นอีกแล้วก็ เย้ย เดี๋ยวโทรกลับนะ เฮ้ย อีกแล้วสินะ เอาตะกัวไปกิน อียะ กะว่าแล้วเชียวต้องเป็นแบบนี้เฮ้ย ถึงเวลาฆ่า KJ ขอโทษนะ แต่ฉันลืมพกนาฬิกามาน่ะ อียะอียะ เฮ้ย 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 มูวะมูไม่ เราจะไม่ทำแบบนี้ ชินเดรุ